Be Smart Say No to Drug ก็คือ การสร้างสื่อสร้างสรรค์รู้เท่าทันยาเสพติด ปีนี้เป็นปีที่สองครับ Dream ของปีที่สองเนี่ยเราจะอยู่ใต้ภายใต้คอนเซ็ปต์ Hug Against Drug คือกอดปลอดยานะครับเรามองว่าพลังของเด็กและเยาวชนเนี่ยเป็นพลังที่มีพลานุภาพครับในการที่จะสร้างสร้างการรับรู้เรื่องพิษภัยของยาเสพติดเรื่องรู้เท่าทันของยาเสพติดทำยังไงที่จะไม่ให้ยาเสพติดเป็นแพร่ระบาดในชุมชน เพราะฉะนั้นเนี่ย Hug Against Drugs ก็จะมีเกิดโครงการที่ทำคลิปหรือ TikTok TikTok ภายใต้คอนเซ็ปต์ที่ว่า Hug Your Dream นะครับ Light Up Your Life ก็คือกอดฝันจุดพลังชีวิต เรามองว่าเด็กเยาวชนเนี่ยน่าจะเป็นเด็กเยาวชนที่มีความฝันแล้วก็มีแรงบันดาลใจสูง การที่ทำให้น้องๆเขามีความฝัน หรือมีแรงบันดาลบันดาลใจสูงเนี่ย ผมก็เชื่อว่า ความฝันของเขามีคุณค่า เพราะฉะนั้นโครงการนี้คือการทำให้ฝันของน้องๆเขาเป็นจริง เพราะฉะนั้นการจัดทำโครงการ คลิปในภายใต้โครงการ กอดฝัน จุดพลังชีวิตก็เพื่อที่ทำให้ สร้างการตระหนักรู้เรื่องพิษภัยของยาเสพติด รู้เท่าทันพิษภัยของยาบ้าไม่ให้เด็กและเยาวชนตกเป็นเหยื่อของยาเสพติดครับ